สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวุธกาฬสินธุ์นะครับ มื้อนี้ก็ มาพบพ้อ พี่น้องนะครับ มื้อนี้ สิพาไปเบิ่งอิหยังนะครับ พี่น้องนะครับ นี่ ธุรกิจใหม่นะครับ ว่า เฮ็ดอิหยังนะครับพี่น้อง ขาย <coughs> ไส้กรอกนะครับ อันนี้ เนื้อแดดเดียวไส้กรอกหม่ำนะครับ เนี่ยบรรยากาศนะครับพี่น้อง ที่ กาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวไป พาพี่น้องไปเบิ่งครับว่า พาไปดู ธุรกิจอะไรนะครับ ไปชมเลยครับ ผักนำนะครับพี่น้อง ยายเพิ่นก็มาปลูกนะครับ เป็นมะม่วงนะครับ ข้างบ้านนะครับ ในยามหนาวเพิ่นก็ปลูกผักไว้นะครับ หน่อไม้ก็มีนะครับ ไผ่ก็ พอได้กินนะครับพี่น้อง หน่อไผ่ หน่อไม้ใหญ่นะครับ เอาไปแกง แม่ลาวก็เอาไปแกงอยู่นะครับ ไก่ไข่นะครับพี่น้องครับ ไก่ไข่นะครับ ไก่พันธุ์ไข่นะครับ คุณแม่ลาวเลี้ยงไว้นะครับ เลี้ยงช่วยแม่นะครับ นกก็มีนะครับ <laughs> เลี้ยงนกไว้กับไก่ครับ ก็เพิ่งเริ่ม ยังเลี้ยงบ่หลายนะครับพี่น้องนะครับ ไว้ถ้ากินถ้า มันก็ขายนำนะครับ แม่หนึ่งครับ <laughs> คอกนี้ก็ประมาณ 10 ตัวนะครับ 15 นะครับ นี่ก็ได้มื้อละแผงสองแผงไปนะครับพี่น้องนะครับ ครับ กินนำนะครับ ถ้าเหลือก็ขายนะครับ ถ้าอยากกินไข่สดๆก็แวะมาได้นะครับ พี่น้องนะครับ ไก่พันธุ์ไข่นะครับ เหมือนนกครับ แล้วก็มีอีกคอกหนึ่งครับพี่น้องนะครับ อันนี้ คอกนี้เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ <laughs> คอกยังบ่สมบูรณ์นะครับ แต่แอ้มใหม่นะพี่น้องนะครับ มา 30 โตครับ มาได้ 2-3 มื้อหมามากัดครับผม กัดใส่ไป 9 โต 10 โตครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ 20 นะครับ ซื้อมา 30 ช่วงคนนอนครับมันมากัดนะครับ ตื่นขึ้นมาก็พอดี <laughs> แป๊บเดียวนะครับ มันกัดแป๊บเดียว เป็น 10 โตเลยครับ ตามบ่ทันเลยครับ <laughs> หมาคนอื่นเลยครับ บ่แม่นหมาอยู่บ้านเนาะครับ เพิ่งซื้อมาใหม่ก็เรียบร้อยเลยครับ เก็บไข่ได้เทื่อสองเทื่อนะครับ มันก็เหลือลดปริมาณลงนะครับ นี่ก็ได้มื้อละแผงสองแผงนะครับ เนื้อเขียวนะครับ บ่ค่อยเห็นปานใดนะครับ ห้องนี้ก็เหลือจาก 30 เหลือ 20 ตัวนะครับ อยากกินไข่สดๆก็แวะมาเบิ่งได้นะครับ เป็นตะไคร้นะครับ ปลูกไว้นะครับ มีไม้ประดับ มีกล้วยนะครับ บักม่วงก็ได้กินแล้วนะครับพี่น้อง มันรับเป็ดก็หยุดนะครับ ธุรกิจใหม่ครับ ไก่ เลี้ยงไก่พันธุ์ไข่นะครับพี่น้อง ครับ เรื่อยๆนะครับพี่น้องก็ บ่ ก็พอได้อันนั้นนะครับพี่น้องได้กินนะครับ บ่หลายโตนะครับก็ ครับ มื้อใดบ่กินไข่ก็เก็บไว้ขายนะครับ แผงมื้อละแผงสองแผงนะครับ มีสองคอกนะครับ นกก็มีครับ <laughs> นกเลี้ยงสวยงามนะครับ 3-4 ตัวนะครับ ไทยบรรยากาศนะครับ รอบๆบ้านนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพามาเบิ่งฟาร์มไก่นะครับ ฟาร์มไก่ไข่ เลี้ยงกับคุณแม่นะครับ พอได้ หากับข้าวนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่ง ฟาร์มไก่นะครับ ไก่พันธุ์ไข่นะครับ ก็ คุณแม่เลาก็เลี้ยง ช่วงหนึ่งนะครับก็มาเลี้ยงใหม่นะครับ ก็ เลี้ยงบ่หลายนะครับพี่น้องนะครับก็ต่อไปนะครับ อาจจะได้เพิ่ม ขึ้นนะครับ ทีละหน่อยเนาะพี่น้องนะครับ ไก่พันธุ์ไข่นะครับก็ เป็นธุรกิจอีกอย่างที่ ถือว่า โอเคนะครับก็คือ คนกินไข่นะครับ กินไข่ประจำนะครับ แล้วอาหารก็ขึ้นนะครับพี่น้องจาก อาหารก็แพงขึ้นนะครับจาก400ก็เป็น600นะครับ ราคาไข่ก็สิเพิ่มขึ้นจักหน่อยนะครับ ขายอยู่ที่ประมาณ บ่แพงนะครับพี่น้องกันเองนะครับ มา เบิ่งได้นะครับไข่สดๆนะครับ เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะครับพี่น้องนะครับนี่ก็ มาฝากส่ำนี้ก่อนนะครับ ฟาร์ม เบิ่งฟาร์มไก่นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้ามีทุนก็จะทำเพิ่มนะครับ หาทุนก่อนนะครับ ช่วงนี้นะครับพี่น้อง ลาบเป็ดจะหยุดนะครับ นี้ก็ฝาก เนื้อแดดเดียวนำครับพี่น้อง เนื้อแดดเดียว หม่ำเนื้อ ไส้กรอกเนื้อนะครับ ไส้กรอกหมูนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทรก็ 0970164903 นะครับ แล้วก็เฟซบุ๊กวุธกาฬสินธุ์เลยนะครับ 24 ชั่วโมงนะครับพี่น้องนะครับ เป็นน้ำใจหลายๆ นะครับพี่น้องนะครับ ทางเสื้อลายก็จักหน่อยนะครับพี่น้องนะครับ มีโครงการได้ช่วยการกุศลก็จะได้ขายเสื้อด้วยนะครับ ค่อยๆ นำไปนะครับ ตามกำลังนะครับพี่น้องนะครับ มีโอกาสก็ช่วยนะครับ ก็มีโครงการอยู่นะครับ ก็เบิ่งก่อนครับ เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะครับพี่น้องเนาะนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนำนะครับ ให้ทีมงานหกแต้นะครับ พี่ปุ๊ พี่ลินนะครับ ทีมงานพี่ชายจอห์นนี่นะครับ เพลงนะครับ ผลงานล่องแพนะครับ ล่องแพแล้วก็ฟาร์มสเตย์นะครับ ห้องพักในที่เดียวนะครับ พักผ่อนได้นะครับ ทางอุบลนะครับ อำเภอพิบูลนะครับผม นี่ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องนะครับ พี่น้องเบิ่งฟาร์มไก่นะครับ นี่นะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าครับผม นี่แหละ พี่น้องโชคดีปลอดภัย ร่ำรวยมีความสุขทุกท่านทุกคนเลยนะครับผม ขอบคุณครับ พี่น้องนี่ก็ไข่เก็บไว้นะครับ มาซื้อก็ขายสดๆ เลยนะครับ มื้อสองมื้อสามมื้อก็ค่อยเก็บไปนะครับ ฝากเป็นกำลังใจนำนะครับพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ